เสมอนะคะ แล้วก็ชะลอรถไว้นะ เรามองตามแท็กซี่อย่ามองฟุตบาทนะคะ พอกระจกเราเลยแนวฟุตบาทนะคะ ปล่อยเบรกช่วยเลยนะ แล้วค่อยๆหมุนทีนิดค้างมือไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเพิ่มอะค่ะ นั่นแหละ แล้วอยู่เลนซ้ายคือล้อตรงกลับมา แล้วมองคันนี้ไว้ เลนเราไปต่อไม่ได้ เปิดไฟเลี้ยวขวานะ ใช้คันเร่งน้อยๆนะคะ เช็คกระจกไปได้ไหม
ยังค่ะ
ยังก็มองตรงด้วยค่ะ มองตรงด้วย ยังไปไม่ได้ก็รอก่อน เช็คกระจกไปได้ไหม
ออกซ้าย
มอเตอร์ไซค์ก็บีบเลนเข้าไปเนี่ย เราขับคล่อมเลนไปก่อน แต่พวงมาลัยไม่ต้องดึงนะ โอเค ปิดไฟเลี้ยวเลย ข้างหน้าจะมีซาเล้งอยู่ด้านซ้ายนะคะ เนี่ยดูเห็นไหม ล้อของลุงไม่ได้ล้ำเลนเราเลย ดังนั้นเราไม่ต้องหลบเหมือนกระบะนะคะ แล้วก็ดูระยะห่างจากรถคันหน้าไว้นะคะ ดูระยะล้อเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
คันนี้เขาอาจจะเข้าซ้ายเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เพราะอะไรเขาอาจจะมาหาร้านข้าวกินนะคะ หรือจะมาส่งของ เวลาขับตามเขาช้าๆเรารู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกอยากจะออกหลบไปทางอื่นไหม
ไม่อะ
โอเคแสดงว่ายังไม่มีจิตวิญญาณในการซิ่งอยู่
หนูชอบ หนูรู้สึกว่าเออโอเคหนูจะไม่จูบตูดเขา
รู้สึกสบายใจ มีคนที่เขาแบบทำให้เราไม่ต้องเร่งรีบมาก แล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเขายังดักเลนเราอยู่ก็เติมแล้วผ่อนเติมแล้วผ่อนไว้นะคะ เรามองตามเลนเราไว้เลย แล้วเดี๋ยวพอเลยกระบะคันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลนซ้ายรอไว้นะคะ ให้เลยเข้าไปก่อนนะ ดึงซ้ายมาจากบ้านเลย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะคะ เติมคันเร่งไว้นะ เช็คกระจกมองข้างก่อนไปได้ไหม
มี
ไปได้ไหมคะ
ไปได้แล้วค่ะ
โอเค ค่อยๆเข้าซ้าย เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานวงแหวนเลนซ้ายเนี่ยแล้วมองตามทางตัวเองนะ
ได้แล้ว
<laughs> แล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆอันนี้มันจะ
ตัวตีตัวตี บอกว่าฝั่งนี้แต่ขาจะไปฝั่งนู้นเพราะว่ากลัวตัวเองจะขึ้นสะพาน
โค้งๆหน่อย แล้วก็มองตามซ้ายเลยค่ะ ค่อยๆไป นั่นแหละ อย่าไปสนใจข้างหลังนะ
ค่ะ
นี่ก็ฝึกไว้แถววัชรพลนะคะ
อ่าใช่ใช่คล้าย
ใช่ นี่แหละ เนี่ย มองตรงมองซ้าย มองตรงมองซ้าย ถ้าเร็วไปก็แตะเบรกน้อยๆนะ อย่าไปแตะกระทันหัน เนี่ย แตะแล้วปล่อย แตะแล้วปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ มองตรงมองซ้ายนะ อย่าเพิ่งมองไปข้างล่าง มองแค่ตามโค้งแล้วก่อน นี่ไง สนุกสนาน
ๆอันนี้พอได้อยู่เพราะว่าแต่ว่าชลพลมันจะเบียดมาก
มันจะไม่โหด มันจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมคะ
สองคันมันเป็น
อ๋อ 2 เลน
เหมือนแบบเขาเบียดเรามา
อ๋อ ไปคู่กันได้ อันนี้เกาะซ้ายไว้เหมือนเดิมนะ
ใช่ใช่
ก็ค่อยปล่อยเบรกนะคะ ถ้ารถเราเริ่มจะนิ่ง ปล่อยเบรกช่วยมา
เหมือนเราไปแถวบางนาตราดแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เกาะเลนซ้ายตัวเองนะคะ
ซ้ายไปนะคะ
แล้วก็เช็ครถทางขวานิดนึงนะ อย่าเพิ่งออกขวานะคะ อันนี้มันเป็นเลนเฉพาะของเราก่อน หลังจากนี้แหละค่ะ สุด barrier เนี่ย เราเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยใช้คันเร่งไว้นะ ดูก่อนนะถ้าไปไม่ได้ก็ดึงตรงๆไว้ก่อนนะคะตอนนี้อยู่ตรงๆนิ่งๆไว้ ให้มันตรงเป็นเลนซ้ายไป
โอเค
เพราะเดี๋ยวข้างหน้าเจอถนนบางนาเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะอยู่เกาะเลนซ้ายไว้นะ นี่แหละอยู่เลนนี้ไปก่อน
เราต้องเข้าซ้าย
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเลนซ้ายมันไม่มีเลนนี่คือซ้ายสุดแล้ว
อ๋อ
ดูตามบล็อกถนนนี้ค่ะ คันนี้ค่อยๆขยับไปขวานิดนึงนั่นแหละถูกต้อง เดี๋ยวพอเลยตรง barrier ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็เข้าซ้ายนะอย่าไปมองกระบะนะมองเก๋งคันสีขาวเลนซ้ายไว้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้เลย ดูข้างหน้าก่อนนะเช็คกระจกซ้ายเราเปลี่ยนเลนได้ไหมคะ
เอาแล้ว เก๋แล้ว
<laughs> แล้วมองตามรถเก๋งไว้อย่าไปมองมอไซค์นะไม่งั้นเดี๋ยวบวกกันแน่นอน
โทษทีนะ
โอเค ไอ้เรารู้สึกว่าความเร็วเราคล่องแคล่วขึ้นไหมคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมองตรงๆไว้อ๋อนะ มองหาทางตัวเองอย่ามอง barrier
อันนี้คือเราเลี้ยวได้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดถ้าไม่มีป้ายผ่านตลอดก็เลี้ยวได้เลยแต่ถ้ามีป้ายรอสัญญาณไฟนั้นต้องรอนะ
โอเค
เหมือนเดิมนะคะห้ามมองฟุตบาทนะพอจะปรับพวงมาลัยปล่อยเบรกขึ้นมาก่อนแล้วบิดให้สุดแขนก่อนอย่าเพิ่งหมุนนะ มองตามซ้ายไปเลยค่ะไม่ต้องหมุนเยอะนะหมุนแล้วค้างไว้ก่อนอันนี้เกาะซ้ายไปได้เลยมันเป็นเลนของเราอยู่แล้วนะคะแล้วมองยาวไปเลยค่ะเกาะเลนซ้ายไว้ นั่นแหละถูกต้อง มองตรงๆค่ะมองตรงโอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปขวาหนึ่งเลนนะ แล้วดูกระจกขวาเปลี่ยนเลนได้มองตามคันหน้าเลยค่ะ
ได้เลย
ได้เลนแล้วปิดไฟเลี้ยว โอเคก็ระวังรถที่ลงมาใช้เลนร่วมกับเราตรงสะพานด้วยนะคะ ข้างหน้าเหมือนเดิมเลยเราไม่ต้องหลบนะคะรอเหมือนเดิมนิ่งๆพอหลบไปปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องเข้าขวาอีกนะคะ ก็ค่อยปล่อยเบรกนะถ้าเกิดมันห่างเยอะเราก็ปล่อยเบรกต่อเนื่องได้ ข้างหน้ามีแยกที่มีสัญญาณไฟเห็นไหมคะ
อ่าใช่
มันจะมีเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเราจะตรงไปซึ่งอยู่เลนนี้นะไม่ต้องแยกออกขวานะคะ เห็นไหมลูกศรตรงไปนะคะยังไปได้อยู่เป็นสีเขียวแต่ก็ระวังนะข้างหน้าอาจจะติดรถเลี้ยวขวามันข้างหน้าเนี่ยค่ะเราก็ต้องหยุดรอก่อน พอดีแป๊บหนึ่งเขาก็เขียวพร้อมกันแหละ แต่ถ้าอยู่เลนซ้ายเราตรงไปได้เลยอันนี้ไม่ต้องเข้าเลนซ้ายนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเส้นที่เราโดนก็คือเราออกนอกกรอบตรงนี้ไปหน่อยนะคะ
อันนี้คือเราตรงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามองข้างหน้าไว้
พอเขาหลุดไปแล้วเราก็ไปของเราเลย
แล้วเติมคันเร่งนะคะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
นี่เห็นไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่เขาบีบแตรเมื่อกี้ก็คือเขาจะขอปาดหน้าใช่
คือเขาจะเลี้ยวโอเค จะได้เรียนรู้
มีหมดเพราะเลนเขาเห็นไหมลูกศรตรงไปแต่เขาเลี้ยวอย่าไปมองรถที่ออกมานะคะมองตรงไว้ใจแข็งๆไว้
ค่ะ โอ้ย
นี่แหละ
จะพร้อมประสานงาน
ซ้ายมือข้างหน้าก็จะเป็น <laughs> สวนหลวงร.9แล้วนะคะ
พร้อมปะทะเลยเมื่อกี้
ใช่เพราะฉะนั้นต้องใจแข็งๆไว้นะคะถนนเส้นนี้อันนี้เราซิกไปไหมคะคุณนักเรียน
อ้าวเหรอ
อย่าเพิ่งหมุนนะจนกว่าจะถึงจุดที่เขาเริ่มหมุนกันเห็นไหม
อ้าว
นั่นแหละแล้วก็มองตามกระบะนะ
ฝาท่อนี่เลย
ใช่ไม่ต้องเยอะนะคะค่อยๆเพิ่มแล้วเบาคันเร่งนิดนึงแล้วมองตามกระบะคันนั้นไว้ แล้วก็ค่อยดึงรถกลับมาช้าๆพอรถเริ่มตรงเติมคันเร่งได้เลย นั่นแหละถูกต้อง แล้วซ้ายเขาบอกผ่านตลอดนะถ้าป้ายฟ้าๆอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวเราต้องดูใช่ไหมคะ
ใช่ต้องดูรถด้วยนะคะ
ถ้าไม่มีมอไซค์แทรกมาก็คือเราไปได้
ถูกต้องแล้วปล่อยเบรกด้วยนะตอนหมุนนะคะ เลนซ้ายเข้าไม่ได้นะต้องคืนล้อไปเลนขวาเห็นไหมคะ ต้องมองไกลๆอย่างนี้แหละคราวนี้ขับเลนอนาคตก็จะเป็นเลนซ้ายแล้วก็อยู่เลนนี้แหละค่ะ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไปนะเราจะเลี้ยวตรงนี้นะคะโรงเรียนจินดาพรนะอย่ามองขอบฟุตบาทแล้วก็ระวังรถที่จะเลี้ยวขวาเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเขามาให้เขามาก่อนนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมกันเลี้ยวขวาต้องได้ไปก่อน พอจะโค้งปล่อยเบรกขึ้นมานะคะไม่ต้องหมุนเยอะนะ เติมคันเร่งไปด้วยนะ
อืม คือเขาเบียดเราเหรอ
ไม่ต้องหมุนเยอะไม่ต้องหมุนเยอะไม่ใช่เขามาเร็วเองนะคะแล้วเจอรถจอดตรงเนี้ย แล้วมองตามกระบะคันนั้นค่ะคือล้อให้ทันนะอย่ามองมอไซค์คันนี้นะ ค่อยๆเติมคันเร่งนะคะ ไม่มีเส้นแบ่งเลนก็จริงนะขับให้ตรงกับคันหน้าไว้นะคะ เมื่อกี้กระบะตู้ทึบเข้ามาแล้วก็จะแซงซ้ายแต่เลนซ้ายเขารอเลี้ยวกันอยู่ไงคะ ก็เลยเอียด
แบบไอ้นี่ใช่
เดี๋ยวลองกลับรถใต้สะพานดูนะคะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้าย
น่ะค่ะตรงเส้นประนะคะแล้วมองตามรถเก๋ง ฝึกกลับรถใต้สะพานตรงนี้อย่าไปมองมอไซค์นะคะปล่อยเบรกขึ้นมา ถ้ามองตามเขาเห็นไหมเราจะเซตามเขาตอนโค้งนะมองตามทางที่เราโค้งไปนะคะ
เราก็
อย่าไปมองขอบนะ เรามองสูงๆไว้เลยค่ะ นั่นแหละเป็นทางตรงก็มองสุดทางค่ะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆก่อนค่อยไปซีเรียสอีกทีตอนที่จะโค้งตรงนู้นนะคะ
เราจะต้องชิดซ้ายใช่ไหม
ถูกต้องถ้าเป็นวันเวย์อย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมนะพอเราจะเลี้ยวก็ปล่อยเบรกช่วยนะคะ ปล่อยเบรกขึ้นมาด้วยนะไม่ต้องหมุนเยอะค่อยๆหมุนเรามองตามขวาเลยค่ะซ้ายไม่ต้องมองนะหมุนทีละนิดพอ แล้วก็เตรียมคืนเยี่ยมมากแล้วมองไกลไปข้างหน้านะคะดีมากที่ดึงกลับไว้ทัน
ไม่เอาป้า
<laughs> โอเค
<laughs> เดี๋ยวป้าไม่มีสองขาแล้วเนาะ
<laughs> แล้วค่อยๆเติมคันเร่งนะคะ เห็นไหมกับรถใต้สะพานบางที่ไม่เหมือนกันเลยไอ้ที่เราเคยเจอโค้งๆปกติ
อันนี้ง่ายนะคะหนูเคยไปเจอตรงไหนไม่รู้แบบ
ใช่บางทีมันบีบกว่านี้อีกนะคะ แล้วก็ยังคงมองกระจกมองข้างด้านขวาอยู่นะนักเรียนเราเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะ
ค่ะเอ้า
แล้วเช็คกระจกนะว่าเราไปได้ไหม
ได้อยู่
เรามองตามคันสีขาวเลยค่ะไปทีละเลนเหมือนเดิม เดี๋ยวขับตามเลนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เลี้ยวก็จะหักศอกมากหน่อยคล้ายๆยูเทิร์นซ้ายเลย เพราะฉะนั้นเกาะเลนตัวดีๆแล้วก็ระวังรถทางขวาเห็นไหมเขาสามารถเลี้ยวเข้ามาหาเราได้ด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมกันให้เลี้ยวขวาไปก่อนนะแล้วเกาะเลนซ้ายตัวเองปล่อยเบรกช่วยนะคะ อย่าสนใจรถขวาแล้วนะพวงมาลัยไม่ต้องใช้เยอะค่ะค่อยๆเกาะเลนตัวเองอ่ะ
ไปได้ใช่ไหม
อย่ามองฟุตบาทนะมองสูงๆไว้เลย ถ้าเป็นทางตรงก็คืนตรงก่อนแล้วค่อยโค้งใหม่ แล้วมองตามซ้ายค่อยๆใช้พวงมาลัยไม่ต้องเยอะไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวมองฟุตบาทนะมองตรงไว้อันนี้เราชิดไปแล้วนะคะไปขวาหน่อย อ่ะดูกระบะไว้ อันนี้เราชิดมากไปใช่ค่ะ
ลงได้เลยใช่ไหม
ชิดโหดไปนะเมื่อกี้ถ้าดึงช้าหน่อยเนี่ยแก้มยางโดนแล้วแน่นอนนะคะ แต่กฎเหล็กก็คือห้ามมองขอบฟุตบาทนะคะ เลี้ยวซ้ายก็กดเหมือนเดิมนะเกาะเลนซ้ายตัวเองมีคันไหนนำหน้าเราก็มองตามเขา พวงมาลัยค่อยๆเพิ่มนะคะไม่ต้องเพิ่มเยอะถ้ารู้สึกว่าชิดเมื่อไหร่ปรับออกมาทันทีเลย มองเล็กตาซอยไว้ก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปขวาอีกเลนหนึ่งนะคะ ตรงถนนกาญจนาภิเษกนะคะตามเล็กตาซอยไป
อันนี้เลนนี้ไปก่อนนะ
ใช่ค่ะแล้วระหว่างนี้ก็พยายามเปลี่ยนไปขวาอีกเลนหนึ่งนะคะ เปิดไฟเลี้ยวแล้วมองขวามองตรงสลับกันนะ ถ้ายังไปไม่ได้ก็มองตรงไว้ก่อน เห็นไหมคันนี้เขาเริ่มชะลอแล้วแต่เขามาเร็วแล้วต้องให้เขาไปก่อนนะคะ นี่แหละเดี๋ยวเราจะไปรอกลับรถใต้สะพานตรงนี้กันหลังคันสีขาวนี่นะก็ค่อยดึงพวงมาลัยแล้วมองป้ายทะเบียนเขาไว้เลยค่ะมองป้ายทะเบียนเขาไว้เลยนะอย่าไปมองนาน โอเคเราจะกลับรถใต้สะพานนี้ปุ๊บ เวลาจะยูเทิร์นอย่างนี้นะให้ตัวเราอะค่ะรู้สึกว่าตัวเราที่นั่งอยู่ตรงเบาะเนี่ยเลยมุมโค้งตรงนั้นไปก่อน
อืม
แล้วเราค่อยเริ่มหมุนพวงมาลัยนะ ให้ตัวเราเลยมุมโค้งไปก่อน เนี่ยค่ะหมุนขวาต่อเนื่องได้เลยแล้วมองตามขวาไปอย่าไปมองเขา แต่เบรกไว้ด้วยนะถ้าเกิดหน้ารถเราติดเขาอยู่นะคะ คราวนี้ต้องดูรถทางซ้ายด้วยแล้วนะแต่เราจะเข้าเลนขวากันแต่เบรกไว้แต่เบรกไว้ โอเคคราวนี้มองขวาเลยค่ะเห็นไหมมันมีเลนพักอยู่นิดนึงก่อน แล้วคือล้อตรงในเลนแวะเราก่อน แล้วตรงไปได้เลยค่ะ แล้วมองตามคันสีดำไว้ มันโหดร้ายไปหน่อย เหมือนเดิมนะให้ตัวเราเลยเกาะกลางก่อนนะคะมองทางตรงด้วยนะเราชิดทางไหนมากไปไหมคะ
นี่เข้าเลนเราเหรอคะ
อันนี้ต้องไปเลนเกือบจะซ้ายสุดเลยนะคะ ตัวเราเลยเกาะกลางเนี่ย
ยัง
ปล่อยเบรกให้ตัวเราพ้นก่อนระวังรถบรรทุกนะคะ ตัวเราพ้นเนี่ย
มันเกือบพอแล้ว
แล้วก็ปล่อยเบรกก่อนนะให้ตัวเราพ้นก่อนแล้วหมุนขวาสุดรอไว้นะคะแต่เราต้องดูรถเองนะ ไม่ต้องตามรถบรรทุกไปนะคะค้างมือไว้อย่างนี้แหละ ค่อยๆปล่อยเบรกขึ้นมาทีละน้อย ต้องเล็มไป คันนี้บังอยู่รอก่อนนะคะ อันนี้จะโหดหน่อยแต่ข้างหน้ามีสัญญาณไฟเห็นไหมถ้าฝั่งนี้ไฟเขียวก็มีเปอร์เซ็นต์ว่าฝั่งนู้นเขาจะไฟแดงเราก็จะยูเทิร์นง่ายขึ้นแล้วมองขวาไปก่อนมันจะมีเลนชิดกับเกาะกลางเห็นไหม
ค่ะ อืม
ก็คือขวาสุดแล้วก็เลนชิดกับฟุตบาทเราต้องอยู่ถัดจากฟุตบาทหนึ่งเลนนะ
เลนกลาง
ใช่ ก็ค่อยปล่อยเบรกมาน้อยๆ ถ้ายังไม่เห็นท้ายกระบะบังอยู่ต้องรอนะคะ อันนี้โหดสุดแล้วนะคะในการกลับรถนะแต่ให้มาชิมลางก่อนว่า feel มันเป็นยังไง ค่อยปล่อยเบรกขึ้นมาทีละนิด ก็หยุดรอก่อนนะดูไปทีละเลนนะคะปล่อยเบรกขึ้นมานิดนึง แล้วก็หยุดรอเลนนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ใช้คันเร่งไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ แล้วมองขวามองตรงสลับกันไปไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
มองตรงด้วยนะเช็คทางตรงเนี่ยตรงเนี้ยหน้ารถแท็กซี่เนี่ยค่ะเราดึงพวงมาลัยไปเลยถ้าไม่ทันรอก่อน
ของเขามาเลย
คราวนี้มองตรงตามเลนตัวเองไว้นะคะ แล้วก็ใช้คันเร่งไปเรื่อยๆมองขวามองตรงสลับกัน
ตอนนี้น่าจะไปแล้ว
ยังไม่ได้ยังไม่ได้รอก่อนนะคะเนี่ยมันคันข้างหน้าเราต้องมีคันเร่งต่อเนื่องแท็กซี่เขาชะลอแล้วนะคะเราดึงแล้วเติมคันเร่งมองข้างหน้าไว้
อ๋อยัง
มัวแต่ thank you แท็กซี่บอกเร่งไปเถอะ คันนี้เป็นเลนเดียวอย่าไปมองแท่งสีส้มๆนี่นะ
หายเพื่อน
มองท้ายเพื่อนไว้ เจอทางแคบเมื่อไหร่อะค่ะมองตรงเลย เห็นไหมป้ายเตือนพอลงไปปุ๊บมันจะเป็นซ้ายแล้วต่อด้วยตรงนะคะแสดงว่าลงสะพานมันเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย ตามป้ายเตือนที่เตือนเราไว้แสดงว่าสะพานนี้ไม่ได้ตรง 100% นะคะ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเบี่ยงเล็กน้อยอะค่ะมันไม่ได้โหดร้ายมาก ตอนลงอย่ามองพื้นใกล้ๆนะมองตามคันหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวพอเลยจากเขตสะพานตรงนี้เราจะเปลี่ยนไปขับเลนกลางกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อย่ามองมอเตอร์ไซค์ตรงเกาะกลางนะ มองคันสีดำไว้เหมือนเดิมก่อน โอเคพอเป็นเส้นประปล่อยเบรกนะขับต่อเนื่องไว้แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ เช็คกระจกซ้ายไปไม่ได้มองตรงก่อนนะ
ค่ะ
ดึงรถให้ตรงทางไว้ก่อนนะคะแล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมคันนี้เขาตัวเท่าเดิมเลยเติมคันเร่งนะเขาค่อยเปลี่ยนเลนมาเลยค่ะ
ค่ะเขาเลี้ยวแล้วค่ะเราเลี้ยวได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องหันไปมองเขาขนาดนั้นมองตรงไว้นะคะ อันนั้นไม่ได้เขาเลี้ยวเขาเปลี่ยนเลนเฉยๆนะคะ แล้วก็มองตรงสัญญาณไฟข้างหน้าเรายังคงตรงไปนะคะ ดูสีสัญญาณไฟด้วยตัวเองด้วยนะ
ค่ะ